สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบ่าวนายสาราดิโอนะครับวันนี้มาแวะนวดจัดกระดูกกับหมอเต๋อพื้นบ้านนะครับ
ครับผม
เต๋อหมอพื้นบ้านเนาะ
ครับ
ก่อนมาเป็นยังไงบ้างครับน้องนาย
โอ้ ก่อนมาก็คือผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับ นั่งก็ปวด ลุกก็ปวด
เออ
อิหยังก็ลุกก็โอย นั่งก็โอยเพิ่นว่านั่งก็โอยลุกก็โอย <laughs> เว้าบ่เป็นก็ประมาณนั้นย่างก็แบบจั่งซี้นะครับ
เออนั่งก็โอยลุกก็โอยเนาะ ย่างก็ยากหลัง หลังห้องค่อมแม่นบ่
คือบางเทื่อถ้าเกิดเราตรงแล้วมันสิเดียดๆๆๆอยู่หั้นนะ มันก็เลยต้องระวังระวังจักหน่อยนะครับ
อา ครับบัดจัดกระดูกเสร็จแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
แต่พอเข้าไปแต่แรกเสียวขนาด ให้จุ่มน้ำร้อนร้อนร้อนบ่เคยจุ่มน้ำร้อนจักเทื่อ
เสียว เออ
เอาเว้าภาษาบ้านเราเนาะเอาตีนน่ะนะครับ
ครับ
จุ่มน้ำร้อนนะครับ เพิ่นก็เห็นน้ำร้อนมาให้จุ่มครับ เข้าไปก็แบบ โอ้ จุ่มแล้วจุ่มอีก โดนที่สุดคือจุ่มน้ำร้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> แต่พอเข้าไปห้องเชือดแล้ว เอ๊ย ห้องนวดเว้าผิด
ครับ
ก็ เสียวๆอยู่ แต่พอไปนวดแล้ว กึก ดึงคอกึก โอ้ว่ะ แบบโล่งไปเลยอะ
ครับ
แต่ตอนแรกเพิ่นจับหัวน่ะเสียวเดะ
เออ
คือแต่หัวเราสิหลุดนี่ <laughs> เฮ็ดซ้ายเฮ็ดขวาแล้วกรอกๆๆเลย แล้วก็ ไล่ไปแขนบัดนี้ โอ้ว่ะ แขนข้างขวาที่แรกอะโล่งไปเลย แบบ
อืม
ปลิวไปเลยเบาเลยอะแขนน่ะ
ครับ
แล้วข้างซ้ายบัดทีนี้ ก็ไล่ไปเรื่อย มาถึงหลังบัดนี้ ทึบขึ้น ลุกขึ้นนี่รู้สึกเลยพี่น้องเอ้ย หลังตรงขึ้นครับรู้สึกว่า
อา
มันจะดิ่งขึ้นกว่าแต่เก่าครับ
ครับผม
มันรู้สึกได้เลยครับ ก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว แต่ว่าคันอาการปวดนี่บ่ หายครับ
โอ้หายเลยเนาะครับเนาะ
หาย หาย
บ่ระคายเคืองคือเก่า
มันสิแบบ มันจะรู้สึก เอาสมมุติว่าแบ่งเป็นสี่ส่วนเนาะ มันจะหายไปสามส่วนเลย
อืมแทบจะหายเลย
หายไปเลยอะ แม่น จะเหลืออีกส่วนหนึ่งนิดๆอันนี้เรื่องจริงครับ ถ้าบ่เชื่อให้มาลองครับ ตอนแรกผมนึกว่าสิเจ็บ บ่เจ็บพี่น้อง
เออ บ่เจ็บเนาะ
แค่เสียว
ดีซ้ำเนาะ
เสียวนี่คือใจเราเสียวซื่อๆ
เออ
สุดท้ายดีครับ
โอเค
ดีๆรู้สึกว่าหลังตรงขึ้น
อามาอีกบ่นี่
เออ มา
โอเคครับ
ต้องได้มาอีก
ขอบคุณหลายๆครับบ่าวนาย
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ